เริ่มใหม่ ไปซ้าย ไปขวากลับหลังหัน โอเค ได้แล้วค่ะ น้องน้องหยกไปอัดเลยค่ะ เมื่อกี้ยังซ้อมอยู่ค่ะ ยังไม่ได้เต้น
โอ้ยจอดำแล้ว
จำได้ไหมคะ
จอดำแล้วค่ะครู
จอดำเอาหน้าครูเลย
เอ้ามันไม่มาพี่แป๊วมันไม่มา
ต้องอย่างนี้ ต้องเคาะ สอนสร้อยมาลาแปดก่อนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร กดแล้วยังไปดูดิ เดี๋ยวต่อไปจะเบลเล่แล้วนะคะ เพราะว่าพี่หมูก็ขอเบลเล่ พี่หมูเก็บแล้วเหรอคะ ขอพลาดนะคะ ห้าหกเจ็ดแปด อีกรอบ ไปเดินหน้า ซ้าย กลับหลังหัน
ดอกคูณเมืองงามอรามตา
อ้าวดอก เพลงนี้เพราะกว่า เพลงใจช้ำเพราะกว่า เราก็รำได้
คำชะโนดปัจจุบัน เราไปเที่ยวงานวัดบวงสรวงนาคา ปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมา ไปเป็นชโนที่ให้คำมั่นสัญญา วันนี้โลกหน้าไปดูสี กับใคร วันนี้โลกหน้าไปดูสีกับใคร ใครหลอกลวงมางานบวงสรวงนี้แฟนคนใหม่ น้องยืนซึมจนแทบจะลืมหายใจ ไม่น่าลาโทรไปบ่รับสายกดไลน์โทรไปไลน์ก็บล็อกออกจากแฟนกดไลน์โทรไปไล ก็บล็อกออกจากแฟน สุขนั้นสุขนั้นแค่สลองอยู่บางอ่อนคือตั้งตอกมันกระโดดเขาเรียกร้องกันบางกอกตอนหาเขาแล้วก็จบ เขาคงลงน้ำตาในลงตกตก ออกอาการชอบมันเดินมักนอกเข้าไกลทางสุดลงนั้น รักพังทลาย ลองวิ่งชมทางไปดู เดินขึ้นภูเขาเขาขอ แทนน้อง จับมือกันทีดังลั่นเสียงคอง ตีที่กันให้อายไทยบ้านเขามอง ไม่ลอยมาทางสายตาจิ้งยอง องราประกองไปชมปองพญานาคชมปองพญานาคไปชมปองพญานาค คือจะลงมาดันแล้วพ่อคนใจบ่แลเจ็บแค่ในใจขัดแท้ ขัดแท้ แท้ไปเหล่าในไม้ ใจลอยน้ำตาไหลลงตกตก มันทำไปโอ้ใจหนทางไปเดียวอย่า เอาน้องไทยนา ตัวใจ ใจสายน้องไข่บอนี่ ใจสายน้องไข่บอนี่แต่แต่แต่ว่าตัวต้องคนคือแค่แค่เดือดแค่เรานั้นต้นคงพวกคนมาดีมัวไปไกล ผู้ใครไม่ทบทะเลใจไอ้คนตัวตั้งไปคนไทยถ้าบอกว่าตั้งคือไม่เด้อไอ้คนเป็นเธอบ่ได้มาไอ้คนเป็นเธอ บอกบอก ใจ กระเด้อ
จำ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 ทุกลายได้ไหมคะ จะเปิดเพลงสอบเปิดเม็ดเล่แต่เม็ดเล่สั้น เพราะว่าพี่หมูเขาจะเอาเม็ดเล่
เต็มเหนียว
บางขายถั่วไง
เต็มเหนียวไอ้ครูเต็มเหนียว
เต็มเหนียวเหรอ เอาเต็มเหนียวก็ได้เอาไปไปเต็มเหนียว เขาขอเต็มเหนียวค่ะ
อะไรก็ได้
พี่สุเขาขอเต็มเหนียว
ไม่ได้จำได้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาสอน
ว้ายจำไม่ได้
เอาบางก่อนเอาบางก่อนเดี๋ยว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 เต็มเหนียวเดี๋ยวสอนเอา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 บางขายถั่วก่อน
บางหรือลุยลุยลาย
ทุ่งลุยลายเพลงเดียวกันแต่ว่า
ไงมันขึ้นคนละตอนไง
จะจะขึ้นจะขึ้นบางก็ขึ้นไม่เป็นไรไม่ว่า
เอาขึ้นลุยลาย
ทุ่งลุยลายทุ่งลุยลายมันก็ขึ้น มันต้องขึ้นเก้าชิดไง
ใช่ใช่
อ่ะ
แต่ว่าบางขายถั่วมันขึ้นอย่างนี้
ไม่ไม่เอาเอาทุ่งดิทุ่งดิทุ่งดิ
หนึ่งสอง
สามสี่
เจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปด สามสี่
ห้าหกเจ็ดแปด
อีกสี่อีกสี่ใส่อีกสี่
หนึ่งสองสามสี่แล้วก็
เพลงนี้เต้นได้ไหม ถึงสิบสาม
และหกเจ็ดและแปดหนึ่ง
เอาซ้อมก่อน
สามสี่ห้าหกเจ็ด สามและสี่
เอาซ้อมก่อนเลยซ้อม นี่เลยค่ะ ซ้อมก่อนซ้อมก่อน เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว หาเพลงไม่เจอ ท่าเดิมท่าเดิมท่าเดิม ท่าเดิมนะคะ ทำไมเม็ดเล่มันสั้น
อืมตัดไปเลยเนี่ย
อะไรนะคะ
ตัดไปเลยเสียง
ไม่ไม่มันตัดเม็ดเล่มันเป็นทำมาหลายเวอร์ชันเหลือเกินพอ จบแล้วอ่ะจบแล้ว อ่ะ
สี่ห้าแล้วสี่ห้านาที
แป๊บ เหลือเพลง
เหลือสี่นาที
ทั้งเบิ่งทั้งมอง เอาเบาๆ เอาเอาเบาๆเอาเบาๆสอง ไปมือให้เหมือนกันค่ะ ห้าและหก